เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธรรมะจากลานโพ ตอนที่ สามสิบสอง ญาติโยมทั้งหลาย ตรงที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เจ้าชายสิทธัตถะ ที่เป็นพระมหาบุรุษเอกของโลก ได้ลงมาประสูติยังโลกมนุษย์ ที่สวนลุมพินี ระหว่างทางหรือระหว่างเมืองกบิลพัสและเทวทหะ ตรงนี้เป็นที่ที่พระพุทธเจ้าของเราก็ได้ได้ลงมาประสูติยังโลกมนุษย์เดินเจ็ดเก้า เป็นสถานที่ที่พระเจ้าท่านแนะนำให้เรามาไหว้มาบูชามาเที่ยวทำให้เกิดความสังเวช เป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปสวรรค์ได้ ฉะนั้นที่ตรงนี้อยู่ประเทศอินเดียนู่น อินเดียเนปาลก็ใกล้ๆกัน ซึ่งเป็นเขตที่พระพุทธเจ้าของเราได้ไปประสูติ พระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์ได้มาประสูติตรงนี้ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่าให้เราเนี่ยเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ อย่าไปงมงาย เช่นบางคนก็ไหว้ขอวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง อันที่จริงแล้วขอพรบางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง มันได้ตามบุญตามกรรม หรือบางคนก็มีความเชื่อผิดๆ เช่นเชื่อว่าบาตรที่พระใช้แล้ว เอาไปไว้ใต้บ้านโยม ก็จะทำให้แตกแยกทะเลาะกัน โยมก็อย่าเพิ่งเชื่อนะปัจจุบันนี้มีความเข้าใจผิดมีความเห็นผิดกันไปมาก ถ้าเกิดว่าบาตรเก่าบาตรร้าวบาตรแตกไปไว้ใต้บันไดหรือบ้านโยมก็ทะเลาะแตกแยกกัน และวัดในแต่ละวัดทั่วโลก บาตรที่ผุผุพังพังอยู่ในวัดและพระไม่ทะเลาะกันทุกวัดเลย ฉะนั้นโยมต้องคิดต้องพิจารณาให้ดีหรือแม้แต่วัตถุมงคลที่เราใช้ห้อยคอใส่กระเป๋าที่พระท่านให้ทุกวันเนี้ย บางคนก็ยึดว่าป้องกันความตายได้ป้องกันอุบัติเหตุได้ โยมก็คิดดูซิว่าที่รถชนกันรถคว่ำหรือตายไปก็ไปดูแต่ละคนแต่ละคันก็มีวัตถุมงคลด้วยกันทั้งนั้น ฉะนั้นเรามีไว้ต้องการที่เพื่อจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวหรือว่าหนักเป็นเบาหรือเป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้า ให้มีความมั่นอกมั่นใจว่าใจเราเนี่ยจะต้องมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ทำให้เรามีเครื่องยึดเหนี่ยวเท่านั้นเอง ปัจจุบันนี้มีการไหว้ภูเขาต้นไม้ หรือว่าศาลเจ้าต่างๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่าน ได้ต่อต้านท่านบอกไม่ถูกต้อง ควรจะต้องนึกพระพุทธถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งมากกว่า เพราะบางทีต้นไม้หินภูเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ บางทีก็ยังโดนตัดบ้าง โดนเขาเจีย โดนเขาทุบไปทำเหมืองแร่ ฉะนั้นเราก็ไปไหว้สิ่งที่เป็นสาระเคารพในสิ่งที่เป็นสาระ คือคำสอนของพระพุทธเจ้าดีกว่า โดยการที่เราเชื่อบุญเชื่อกรรม เชื่อการกระทำของเราให้มาก เช่นเชื่อว่าเราทำดีเนี่ยต้องได้ดี เราทำชั่วก็ได้ชั่ว เช่นถ้าเราหาเรื่องใครพูดจาไม่ดีหาทางทะเลาะเดี๋ยวเราก็โดน แต่ถ้าเราพูดดีเราทำดีกับเขา เราคิดดีกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ชีวิตเราก็จะไม่มีเวรไม่มีภัยอะไรเลย ฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนให้เราเนี่ย แผ่เมตตาไปให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เทวดาเขาก็รู้ว่าเราเนี่ยแผ่เมตตาเขาปกป้องคุ้มครองเรา